ติ้งติ้ง
ดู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 ครับ
เอาติ้งติ้ง โอ้โตไปไปวัดเอง
นะครับน้าเอ๋นะครับ เอาครับ น้าติงครับเอาแหมเมาะหาว่านี่ น้าเอ๋เอาอีกแล้วครับ เอาน้าติงครับเอาแล้วนะครับ ลากแบบโหดๆเลย
ตกเลยครับ
ตกเลยคันตกครับ
เออลุงฮะพากินแม่พากินแม่
พับกบพบกับช่องไส้ไก่ไอ้อ้วน
ก็ ตอนนี้จะได้ออกไปอ่างแฝดนะครับ ก็แล้งแล้วนะครับเดี๋ยวเดินทางกันก่อนเดี๋ยวเราไปพอกันว่าอ่างแฝดจะเป็นจะได้นะครับ ก็ทีมงานได้นัดกันไว้ที่อ่างแฝด ที่ตอนนี้ผมเก็บขวเต็มหลังรถแล้วนะครับพ่อมาอัดไปซกครับไปพอมันจะเป็นจะได้กันเนาะ ขอเจ้าตีกันนะครับผม นี่เนอะเจ้าตีเจ้าตังครับ วันนี้ผมจะไปจอมเบสขอให้ได้ปลาตัวใหญ่ๆเนอะขอให้หมูให้หมาน หาปิกหามปิกเดี๋ยวจะมาหลาบมาต้มให้กินเนอะเจ้าตีเนอะ ไปแล้วนะครับลาครับผม สวัสดีครับ ก็มาถึงอ่างแฝดแล้วนะครับ ก็พอดี ผมมา ตอนประมาณสองทุ่มปลายมาถึงนี่ประมาณสองทุ่มปลายแล้วครับ ก็ บ่มีโม่งว่างครับพอดีไอ้เจ้าของรถกันนี่นะครับกันเนี้ย เปิดบอกว่าเป็นจะง่ายเวทออกคือผม คือผมได้ลงก็หน้านี่ก็ลงได้ประมาณสัก หลายกันอยู่ครับสักสาวกัน เดี๋ยวพาลงเบสแล้วจะได้กับว่ากันนะครับพอดีเปิดมีน้ำใจให้เนาะ ไปอู้กับไอ้ข้างๆละน่าจะลงได้ครับแต่ตีสำคัญคือตีจอดรถบ่มีครับ เดี๋ยวขนครัวลงทีมงานเตยมาไม่รู้นะครับไป เดี๋ยวเราลงเบสกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะได้ฮื้อพอนะครับผม ครับก็ตอนนี้ผมลงเบสเรียบร้อยนะครับ ลงสี่กันนะครับ เดี๋ยวเรามาพอกันแต่ข้างๆป่ากินนะครับ ข้างๆเปิดป่ากิน ก็ ใส่ยังไงครับเดี๋ยวพอมันจะมาทางเพก่อนนะครับ ใส่สี่ใส่ห้านะครับ มาลองพอครับผมลงละสี่หลัง จะได้ก็ เดี๋ยวพอผมเจ้าของกำนะครับผม จัดไปครับจัดไป
ครับผมนี่ก็เจ้าแล้วนะครับ ก็ออกมาประมาณสายๆหน่อยแล้วนะครับ ก็ ช่วงเจ้าป่าบ่ค่อยกินนะครับ จะกินอยู่ประมาณเจ้ามืดครับ ก็ข้างๆกระดึงกันอยู่ แต่ก็บรรยากาศประมาณนี้นะครับ ตอนสายๆประมาณ สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารอดูรอชมผลงานกันเนาะครับ
กันนี่มาต้าเดี๋ยวตีเปิดเบรกออกไว้เบรกออก ไว้สายตรงนี้นะ
ว่าแล้ว
มาแล้วครับ คุณติงครับ
พูดด้วย
มาแล้วครับ คุณติงครับ พูดไม่ทันคำครับตีเบ็ดลงตุ้มกินเลยครับ ไปไปบุด เดี๋ยว
เข้าไหนเข้าที่เอ๋ใช่เหรอ เดี๋ยวจะเลิกพุทตั้ง พยายามมาเข้านี่นะ
เอาติงจัดแล้ว ต่อติง จัดไปครับ
ยาก็ลุงไว้ว่าไหน ว่าไหน ว่าไหน
ล็อกล้านคันโกง ระวังต่อนะครับ
เอาเผาไทยแล้วเอาเข้ามา
เก็บสายเร็วๆเก็บสายเร็วๆ มา
มามันตัดกันนั้น
หนูหักไปย่างไปหาติงอ่ะ
อันเนี้ย
เบาเบา เบา ล็อกล้านคันโกงนะครับ นี่ครับ
เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว พยายามมาปากมันลอย
เบาเบาเบา แรงดีอยู่ครับมันแรงดี มันแรงดีมากครับ
มานี่มานี่ไปทำไมนู่น
เห็นครับไปกันครับ ตัวปลาจะโผล่ไม่โผล่ครับ เก็บสายครับเก็บสาย เรานั่งดูปลากันนะครับ นี่ครับ นะครับหลอกวิ่ง ค่อนข้างทุลักทุเลครับอุ้ยอุ้ย ดูขันปลายกันครับ
อันนี้ขออะไรเนี่ย
เบอร์หนึ่ง มาครับลุงภาคเตรียมตัว มาครับ
อ่าเอาละลอยแล้ว
เก็บสายอีกทีนึงครับ เอาลุงภาคโอ้ตายแล้ว
เอามาตักอ่ะ มาเลย
ตักอะมาอยู่หั่นแล้วอ่ะ
มันมาหานนะมันพุ่งมาโจรเสือผู้หญิงเฉย เอาหัวมันขึ้น
โอ้โห นะครับน้าเอ๋นะครับ โกโปรทำงานไม่ได้ก็ เอากล้องนี้ทำไว้ชั่วคราวก่อน
เออัดได้ยัง
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
เอเดินมาเลย
น้าเอ๋มันไปซ้ายระวังนะครับ มันมีต่อ ตีลงไปอยู่ลงเลยครับ
มันเหมือนไอ้หมอเนี่ยเหมือนมันนะ
นะครับดูคันตูบ งามๆของน้าเอ๋นะครับ
เคยทุนเริ่มใจนี่
มันติดทุนของมาตัว เอามาแล้วครับ อ่ะ นะครับ ผู้ผักเอาวางได้เลยครับ เห็นเอผมลงหน่อยนะ อ่าแล้วครับ เสียงสนั่นครับ เราเป็นผู้ถ่ายทำ นี่เป็นผู้ตักนะครับ ติงให้ซ้อนได้ซ้อนนะครับ ดูฟังเสียงลอกสนั่นเลยนะครับอาติงเตรียมพร้อม
บี จี นะครับ เอาหัวมานะ
เย็นเย็น อ่าลอยมาแล้วครับลอยมาแล้วอย่าหมุนเส้นครับ
กดกดก่อนกดกดของเขา
ฮะใส่กล่อง สุดยอดสุดยอดครับ ติงติง วัดโต้ไปไปวัดแหง
ระวังระวัง
ระวังระวังห้ามวัดแหง เอาครับ นาติงครับเอาแหมเมาะหาว่านี่ มันกินอยู่กันเดียวเนี่ยบ่เฮ้ยเอาครับ นาติงครับเอาแหมเมาะหาว่านี่ มันกินอยู่กันเดียวเนี่ยบ่เฮ้ย
ลงมาเดียวเนี่ย
มันเอาลงมาเดียวนี่มันก็กินมาเดียวเนี่ยครับ อ่าอัดเข้ามา
โดนหน่อยนะเอ๋
บ่ต้องไปบ่ต้องไปบ่ต้องไปอยู่นี่แหละ อยู่นี่เลยอยู่นี่เลย เดี๋ยวปล่อยให้นายเอ๋ปล่อยสายมา
ลอยแล้วลอยแล้ว
มันจะชอบสู้มาลุ้นนะจริงเนอะ มาครับมาครับน้าติ่งน้าติ่ง มาลอยมาแล้วครับ
อ่ะเดี๋ยวตักให้เอาลูกภาคมาเดี๋ยวผมตักให้
มา มาเลยครับ
ทางไหน แล้วแต่เลย
มันลงกลางบ้าพี่
กลางบ้านก็ตักได้
ปื้น อ่ากลางบ้าเลย
ยอมละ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 
มากลางบ้า
เอาเอาลูกภาคเอาคัน
ยอมละยอมละ
มาแล้วครับ น้าเอ๋หลอดบาสนะครับเออมาน้าเอ๋มาหน้าน้าเอ๋แล้ว เรียบร้อยครับ
เอ้า
มา
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
น้าเอ๋เออครับ สุดยอดแล้วไป ลูกผักขยับไปขวาหน่อยขวาหน่อย เออขึ้นมา
โดดไหมครับ
ในตัวนี้โดดครับในตัวนี้ใหญ่หน่อยครับ
โดดสองรอบเลย
บอกแล้ววันนี้ผมไม่ลิสู้ครับยอมแพ้ครับวันนี้
ปูตัวนี้ใหญ่
ใหญ่ครับใหญ่
ครับ
ตั้มตั้มตั้มแตกแล้วกัน
เดี๋ยวนะครับ ตัวนี้ใหญ่นะครับ
เบ็ดวางนี่นะเดี๋ยวทีมกัน
ตัวนี้ใหญ่มาก
ขอรูดเหรอ
ครับขอรูด
ๆขอลูก
เออเล่นเหมือนเดียวกันเลย
อ่ากาแฟมาแล้วลูกครับลูกครับ
เล่นปลา
พอดีเลยครับกาแฟมาครับ สาวส่งกาแฟมาพอดีแล้วครับปลากินครับ
เอาเดี๋ยว
มา ยกโชว์กล้องนะครับ
โชว์กล้องหรือโชว์ปลา
โชว์ปลาครับ
เอาโชว์กล้อง
เดี๋ยวนะครับ นี่นะครับปลาตัวใหญ่โอ้โห มาโอเคครับผมสุดยอดครับผม
ผมตักผมตัก
นะเอเอาอีกแล้วครับ
แฝงเด้อ
มาละนะเอครับ ผู้เยอะอย่างผู้เดียวอย่างเป็นทางการครับ ดูเลยครับ
ได้ได้เลยนะ
เบ็ดตกกลางหมดคุกคันครับ สอบถามกันครับขอเบอร์อะไรครับ
ขอน้อยครับสายเบอร์สิบสอง
โอ้สายสิบสองปอนด์ขอเล็กครับ ลากไปแล้ว ครับทีมงานเรา นี่นะครับ ทีมงานรอตัก นี่ทีมงานรอเยอะครับ นี่ทีมงานปลด ปลดคันเบ็ดครับ ส่วนผม ผู้ ถ่ายภาพ
เอาละ
อย่างงามครับอย่างงามครับ
ข้ามข้าม ข้ามลุกอ่ะเอาลงลงเลยลงเลย ไม่เอ๋
มันมันลอยครับมันลอยมันลอยบน
ได้เหรอ
มันมาหาผมเฮ้ย พี่เอ๋เดินมาหาผมได้ไหมครับ
แป๊บแป๊บแป๊บ
จะยำแล้วมันจะยำแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยววนอยู่เดี๋ยววนอ่าวนมาแล้ว
กลับมา
อ่าวนมาละ
กลับมาแล้วครับกลับมาแล้ว อืม อย่างเหมาะอย่างเฮงครับ
ย้ำอยู่เลย
อ่ะเรามาดูการตักปลากัน คนเยอะดูแล้วนะครับ
โอ้ไปของลุงบุญ
ถึงนะ
ปากกี่ดิ
โอ้ โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ถึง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 โดนของผมด้วย ลูกผักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะครับมันมันปานหมดแล้ว
โอ้ยโอ้ยบอกกินเลย
เห็นไหม
นี่ระวังระวังเขาสายอยู่ นี่บอกกิน
เฮ้ย
นี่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 
มาพี่
เฮ้ยสายน้อยนะ
ไอ้ข้ามข้ามตรงนี้ครับ
โอ้คุณ บอกว่าสายอ่อน
พี่เอ๋ไม่ติดนะเนี่ย
ฮะ
ไม่ติด
โอ้
แล้วคัดเอา
มันลากออกเลย ผมเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
โอ้พีอีขาด
แล้วสายสายอ่อน
พีอีขาดเลยอ่ะ
ใช่สายสายน้อย
พีอีเนี่ยสายเอ็นก็พี่เอ๋
ลูกผักกำตึงไหมนะ
โอ้ลื่น
เอาขึ้นมาเลย
ลื่น
เอาขึ้นมาเลยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
กัดไว้
ฝากเขา
จริงกัดมันนะ
นี่นะครับคาราคาซังก็อยู่ครับ โอ้กินสวนทำกันหนึ่งว่ะ
เอาไปเลยยกปลาขึ้นเลยได้
ฮะคันเบ็ดผมรอดหมดทุกคันเหรอ
หมดเลย
ลูกผักไปหมุนกันที่สองลูกผัก
ของผมรอดนี่
ขาดเหรอ
ขาดพี่เอ๋ผมวัดยังไม่มีแรงอะไรเลยนะ
ว่าเลย
เออจริงงั้นมันชนหลังเต็กน่ะ
ออกมาเลยเลย พี่เปิดเบรกไหม
เปิดเบรกครับแต่ผมผมผมหมุนลอกแล้วก็วัดอะเป๊ะมันหายไปเลย อ่ะครับ
โอ้โหเต็มปาก
ลุงผักเอาดามทุกกันกันของได้ไหมของกันสอง
อย่างใหญ่นะครับ
ขอหลุด
เบาครับเบา
บนบนบน
เอาแล้วลูกค้าเอาขึ้น
เดี๋ยวไปไปไปเบ็ดไปเบ็ด
โอ้มันกลืนนะ
เอาย้ำหมูเดียวกันได้ไหมพี่น้อง
พี่เอ๋เปลี่ยนครีมไหม ครีมนี่อันตรายนะ โอ้สวนทำการจัดแห้งอะนะ
ห้องสาวด้วยห้องสาวด้วย เอาไป
บอกกูเลยนะบอกเมื่อกี้เนี่ย
ไป เราสองคนแล้วคราวนี้
เอาไป
อ๋อจริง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 
แค่แค่
ข้ามเลย
เอาหน้าติงครับเอาแล้วนะครับ อ่า ลากแบบโหดๆเลย
ตกเลยครับ
ตกเลยคันตกครับ
มาเดี๋ยวช่วย เอาเข้าช่องไหน
มามาช่องว่างๆนะครับ น้าเอ๋น้าเอ๋
ไม่ไม่ไม่ยายา
อ๋อ ปอดโตมาไก่ด้วยครับ
มาออกมา อย่ายอมมัน
นี่นะครับคนเยอะ
ถ้าขายสิ
น้าติ่งครับ
อย่ายอมมัน
พี่เอ๋ไปเปิดนั่นไหม
เอ๊ะมันมัน
ลูกผักแบ่งเบ็ดนะเอกครับ
อันนี้ อ๋อแล้วครับ
มันมันมันหลอดดูว่ากึ่งกลางอยู่
ไม่รอดนะ
เออเอากิงเอากันไปหลอดกันนะเอ๋อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออมาเดินไป เดินไป
ทิ้งมานี่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าขอให้ทิ้งมันเออทิ้งทิ้งมาทางนั้นนี่
เออเออเออ
ข้ามเลย
ครับ
ได้เลย
ตามไป
ค่อนข้างที่จะลำบากลำบนมากครับนักตกปลา
ห้ามเข้านะเดี๋ยวจะ
มา
ไปทั้งหาว
นายเอ๋ มันมาใกล้แล้วครับนายเอ๋ นี่ครับปลามินี่ครับ โอ้โหดีดน้ำไปแล้ว นะครับคนเยอะ คนตักครับ ว่าไง
เอ้า
เข้าไปแล้วครับผม
เรียบร้อยสวยงาม
น้าติ่งอีกแล้วครับน้าติ่งอีกแล้ว
กางเกงช้างเอาดีจังเลย
โอเคครับโอเคครับกับบรรยากาศ
ระวังไฟ
สุดยอดครับเดี๋ยวเราไปดูปลากันนะครับว่า ตัวใหญ่ขนาดไหน มามาตาม ตามน้าติ่งมา
ข้าวอยู่ไหนน่ะ
ผ้าผ้าปิดอยู่ในถังเหรอน่ะ นะครับ มาชมปลากัน
ประมาณกิโลครับตัวนี้
ประมาณกิโลเอาช่างมาช่างเลยครับ
สามเอา
จะได้รู้มันไปเลย
ครีมไหมครีมไหมระวังนะ
ไปเลย
เอาผ้าคลุมนะเดี๋ยวมันโดด เอาไฟดาวสูบไฟดาวสูบ
เดี๋ยวนะครับ อ่ะ ใครว่าเท่าไหร่มา
สามหก
สองแปด
สามพอดีอะ
ติงเหมือนจับเงี้ยติงเหมือนจับเงี้ยเหมือนจับเงี้ย
เราจะตายนะ
เอาผ้าเอาผ้า
เอาเจ้าผ้าจับมันลื่น
เออผ้าจับ
เราจะชัวร์
อาจจะโชกอะมา
โชว์ละ
เออ
จะโซ่เปิดมือโซ่
เออไม่ใช่กำเงือกมันจะตาย
เหมือนจกเหงือกนะถึงจะเลือดออก
น่ะเลือดออกแล้วน่ะ
มันโดดตกตกเลย
เออ
เอา
เออนั่นน่ะ
อ๋อ
เออ
อ๋ออ๋อ
ใส่กำจะเบิ้ลมือให้กำ
อย่าไปดิ้น
เอาแล้วเราผ้าจะผ้าละเดี๋ยวจะตายแล้ว
อ้าวโอเคครับมาช่างดู
สามครับสามพอดี
มีเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวนะครับ
สามสอง
เอาสามหนึ่งครับสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจริงจริงเดี๋ยว โอเคนะ
สามสอง
สามสองครับผมโอเคครับผม ไปเอาลงน้ำ
เออมันกิน โอ้ลุงฮะมากินเบ็ดมากินเบ็ดใจเย็นๆครับน้องครับ เอาแล้วครับ แตกแล้ว
เออ
สายมดลอกกะ
ไอ้หมดลอกฮะ
สายมด
สวัสดีครับ จบทริปแรกวันแรกของทริปนี้ เนาะก็สรุปว่ากินไป กินไปได้กี่ตัวแล้วครับ กินไปกินไปเก้าตัวนะครับทีมงาน
เกา ในหก
ก็อ่างแปด อะไรดังเจ็บปะ
หลายปุ้น
ฝาใต้นะครับฝาใต้
เอาแล้วครับเอาแล้วครับนะเอครับ มา ไปแล้ว
หัว
ยาวครับ ยาวเลย
มาบอลไฟอะไรอยู่ไหน
ไฟใหญ่อยู่ข้างเหรอ เออ อัดอย่างเดียวเขียวลูกพ่อ
ผมบอกแล้วไม่ทันผมหรอก
มาสวิงมีไหน มาจัดการครับมืดหน่อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง
โอ้มันหันหลังมันยังหันวะ
มันรู้ได้ไงครับว่าปลากินเบ็ดครับ
เออ
มีเสียง
ผมได้ยินเสียงอ่ะ
มีเสียงแล้ว
มาแล้วครับมันลงมาแล้ว
บีพีอ่ะ
อาลูกหากช่วย
อุ้ย เอ้า
เอ้า
ไปไหน
อยู่นี่แล้ว
หลุด
ไม่
หลุดเหรอ ดูไม่หลุดนะ
ไม่หลุดว่ะ
ไม่หลุดไม่หลุด
มันพันสายว่ะ
เออ
เอาสายไหนล่ะ
มันโจนสายไขพ่อลูกหาไปเคลียร์สาย
เฮ้ยมันมันกึดอะกึดนึงอะ
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ฮะ
อ๋อสายน้าเอ๋แหละ สายจุกอ่ะ น้าเอ๋เดินมานี่ได้ไหม
ไม่ได้
แต่ปลามันไม่อยู่แล้วอะ
เออป่ามันมีอ่ะนี่วะ
กึดแล้วอะ
ฮัลโหล
กึดแล้วอยู่
อ้าวไปแล้ว
มันโดนมันโดนแบบ
ครับมา ผมมาเอาป่าขึ้นกัน เดี๋ยวเราจะพอๆกันนะครับ
ติงอยู่ไหนติง
<laughs>
ขึ้นช่วยลุงกำ
ไอ้คนจอมเบ็ดได้ป่าปิกบ้านไปแล้วนะครับเหลือกับป่า มา ดูดูดูครับ ดูหักไปเล่นมันอะ <laughs> ก่อยนะครับก่อยนะ <laughs> เดี๋ยวมันขึ้นจะได้ มา
แบบเนี้ย
มา เออ มาเอาเอาเอาไม่เอาเล็กหลังหันขวางก่อนเออเอาโอ้โหเบาเบาเกือบกำลังซ่อมไม่นะ ดึงเลยครับลุงผักเออ
บัดได้เปรียบ
พูดก่อน มาติ้งกันมาเองอ่ะ เออ เอาเกือบใส่ดิดิ
โอ้เยอะเลยฮะ เกือบกำลัง <laughs> ซ่อมใหม่เนี่ยเอาเกือบมาปุ๊ดเนี่ยเลย
อ่ะหนึ่ง ก่อยเขายอกกันได้หนึ่งสองสาม
ผมก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอ่ะมา มากำค้นอะไร ไปหลังรถลุงหัก พูดพูดหลังรถ เห็นนะครับ ปลายี่สก อ่ะเอาละครับนี่แหละครับ มานี่นะครับปลายี่สกครับ เดี๋ยวผมจะชั่งแล้วจะเอาใส่ถังเลยนะครับมาหูดหัวเลยครับ เอาครับเราจะมาชั่งกัน มาลุงผาขึ้นบนให้ผมเลย
ข้างออก
ชั่งครับเดี๋ยวผมจังแล้วลุงผาเอาใส่ถัง นะครับ
สามโล
สามกิโลนะครับตัวนี้มาลุงผาเอาใส่เลยครับ
น่าจะแค่ใช้ใกล้เคียงกัน
ครับ ตัวที่สองครับ ตัวนี้ก็สามโลครับไปเลย ปัดต่อ ลึกครับตัวนี้มา
สามโลสาม
สามโลสามไป ตัวนี้ครับ สามโลหนึ่ง <laughs> ไอ้ ใส่แต่ใส่เต่าเขาแล้วเนาะ
ส่วนตัวนี้ตัวที่ใช่ใหญ่
มันยาว
เอา
ตัวนี้น่าจะ
ได้เป็นตัวผู้ สามโลครึ่ง
สามโลครึ่งโอ้โห ตัวนี้ด้วยไงละมูกะ
นั่นน่ะ นี่น่าจะสามโลครึ่งอยู่
โอ้ ใส่ใส่เขาแล้วเลยเนาะ
สามโลครึ่ง
สามโลเก็บหกครับโอเคครับ
มากกว่า
อ่ะ จบอ่างแฝดบายบาย อ่างแฝดเราโอเคครับ